มีงานให้มีเงินให้ค่ะ แต่ว่าหาคนทำงานไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ กับบริษัทญี่ปุ่นเกินครึ่งประเทศแล้วค่ะ กำลังเครียดอย่างหนักเลยนะคะ กับภาวะขาดแคลนแรงงานค่ะ ซึ่งมันสวนทางกับหลายประเทศเลยนะคะ ที่บอกว่าคนกำลังตกงานหางานทำไม่ได้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศญี่ปุ่นกันแน่ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ภาวะขาดแคลนแรงงานเป็นความท้าทายของญี่ปุ่นณเวลานี้ค่ะ แล้วก็ยาวไปถึงอนาคตด้วยนะคะ ข้อมูลล่าสุดจากทางเทโกกุ Data Bank ซึ่งเป็นบริษัทรับทำวิจัย เผยออกมาค่ะว่าบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นตอนนี้นะคะกำลังขาดแคลนพนักงานประจำมากที่สุด นับตั้งแต่ยุคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีบริษัทมากกว่าครึ่งนะคะ ที่มีพนักงานไม่เพียงพอแล้วด้วยค่ะ โดยทางสำนักข่าวเกียวโดรายงานเรื่องนี้นะคะ ระบุว่าจากการสำรวจบริษัทประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่ง ซึ่งตอบรับการสำรวจนะคะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไปเจอค่ะ ว่าบริษัทเกินครึ่ง หรือว่ากว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระบุว่ากำลังต้องการพนักงานประจำมากขึ้น ซึ่งตัวเลขนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วตัวเลขเองก็ใกล้ไปแตะระดับสูงเป็นประวัติการณ์นะคะ ก็คือ ห้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ แล้วถามว่าธุรกิจกลุ่มไหนนะคะกำลังลำบากที่สุดในการหาคน คำตอบก็คือธุรกิจบริการด้านข้อมูล ซึ่งกำลังขาดแคลนวิศวกรด้านระบบค่ะ ตามมาด้วยธุรกิจการก่อสร้าง และผลสำรวจก็ยังไปเจอด้วยนะคะว่ายังมีบริษัทอีกกลุ่มใหญ่ค่ะ หรือว่ากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแคลนแม้กระทั่งพนักงานพาร์ทไทม์หรือว่าพนักงานชั่วคราวด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ การเผยแพร่ผลสำรวจครั้งนี้ยังเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่คนกำลังจับตาเรื่องการขึ้นค่าจ้างในประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ปัจจัยเรื่องแรงงานนี่เองละค่ะ ที่ทำให้บริษัทส่วนใหญ่นะคะ เตรียมที่จะยอมขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานของตัวเอง เพราะว่าต้องการง้อ หรือว่าต้องการดึงคนทำงานเอาไว้ด้วยเงิน หรือว่าผลตอบแทนที่สูงขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การขึ้นเงินก็มีผลกระทบหลายด้านที่ต้องพึงระวังด้วยนักเศรษฐศาสตร์นั้นออกมาเตือนเลยนะคะว่าบริษัทขนาดเล็กและขนาดกลางอาจจะต้องประสบปัญหาถ้าหากตัดสินใจขึ้นเงินเดือนพนักงานหรือว่าปรับขึ้นค่าแรงตามบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งมีทรัพยากรด้านการเงินมากกว่าค่ะ แล้วถามว่าการขาดแคลนแรงงานนะคะน่ากลัวแค่ไหนตอบเลยค่ะว่าน่ากลัวกว่าที่คิดนะคะเพราะว่าเรื่องของแรงงานจะเป็นปมหรือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้บริษัทญี่ปุ่นต่างๆนั้นเจอกับภาวะล้มละลายค่ะหลังจากปีที่ผ่านมาเจอกับตัวเลขล้มละลายนะคะสูงกว่า หนึ่งหมื่น แห่งค่ะ ข้อมูลจากทางบริษัทโตเกียวโชโกรีเสิร์ชนะคะซึ่งเป็นบริษัทวิจัยของญี่ปุ่น ระบุเลยค่ะบอกว่าจำนวนบริษัทที่ล้มละลายในญี่ปุ่นนะคะเพิ่มสูงกว่าระดับ หนึ่งหมื่น แห่งเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีในปีที่ผ่านมา หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เนื่องจากธุรกิจจำนวนมากนะคะประสบกับการขาดแคลนแรงงาน แล้วก็เจอกับต้นทุนการนำเข้าที่พุ่งสูงขึ้น อันเนื่องมาจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงไปค่ะ บริษัทขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมนะคะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการยุติมาตรการผ่อนผันภาษีพิเศษ ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นประกาศใช้หลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้ภาคเอกชนนะคะเจอกับภาระทางการเงินมากขึ้น ทั้งนี้นะคะบริษัทที่ล้มละลายในปีที่แล้วค่ะเพิ่มขึ้นมาถึง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ระดับกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาติดต่อกันเป็นปีที่สามแล้วนะคะแล้วในจำนวนนี้ค่ะปรากฏว่ามีบริษัทนะคะมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่งค่ะที่เป็นบริษัทขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมโดยหนี้สินนะคะรวมอยู่ที่ สองจุดสามสี่ ล้านล้านเยนหรือว่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งลดลงมานะคะ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยทางสำนักข่าวเกียวโดรายงานนะคะบอกว่าค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงไปมากที่สุดในรอบ สามสิบเจ็ด ปีในช่วงฤดูร้อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐส่งผลนะคะทำให้ต้นทุนการนำเข้าของธุรกิจต่างๆพุ่งสูงขึ้นและนอกจากนี้ค่ะปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะคะที่ย่ำแย่ลงจากปัญหาประชากรสูงอายุของญี่ปุ่นรวมไปถึงการใช้กฎระเบียบการทำงานล่วงเวลาที่เข้มงวดมากขึ้นของทางการก็เป็นแรงกดดันนะคะต่อภาคอุตสาหกรรมต่างๆอย่างเช่นการก่อสร้างแล้วก็การบริการด้วยค่ะ ทางนี้เมื่อเราพิจารณาเป็นรายภาคส่วนนะคะก็ไปเจอว่าบริษัทในภาคบริการค่ะซึ่งรวมไปถึงร้านอาหารมีการยื่นล้มละลายนะคะมากที่สุดคือกว่า สามพันสามร้อย รายค่ะเพิ่มขึ้นมาถึงกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงเกิน สามพัน รายเป็นครั้งแรกเลยนะคะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ ตามมาด้วยภาคการก่อสร้างนะคะก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่รับผลกระทบหนักที่สุดเลยค่ะจากการเกิดการปฏิรูปเวลาการทำงานมีจำนวนการยื่นล้มละลายนะคะกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย รายเพิ่มขึ้นมา สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ประเทศญี่ปุ่นณวันนี้เจอกับวิกฤตแรงงานหายากค่ะมาจากหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยมีแต่คนแก่เต็มประเทศนะคะแรงงานรุ่นใหม่วัยทำงานหายากมากขึ้นรวมถึงเด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงอย่างหนักค่ะ ประเทศญี่ปุ่นวันนี้นะคะคนเกิดถือว่าน้อยกว่าคนตายแล้วค่ะข้อมูลล่าสุดในปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทารกแรกเกิดในญี่ปุ่นลดลงไปแต่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่นเปิดเผยข้อมูลประชากรนะคะบอกว่าปีที่แล้วมีเด็กเกิดใหม่ลดลงไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าค่ะเหลือเพียงแค่ เจ็ดแส สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด คน ซึ่งถือว่าเป็นการหดตัว หรือว่าลดลงมาต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า แล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดเลยค่ะ นับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกสถิติเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ค่ะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามค่ะ ปรากฏว่าตัวเลขคนตายหรือว่าผู้เสียชีวิตนะคะ เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะที่กว่า หนึ่งล้านหกแสน คนค่ะ แล้วก็เมื่อบวกลบกันแล้วนะคะ ทำให้ประชากรโดยรวมของประเทศนั้นลดลงไปมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะ บอกว่าการลดลงของจำนวนทารกแรกเกิดอย่างต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มความกดดันให้รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นต้องแบกรับภาระหนี้สาธารณะหนักขึ้นค่ะ เรียกว่าหนักที่สุดในบรรดาประเทศพัฒนาแล้ว ไอ เอ็ม เอฟ เองมีการคาดการณ์นะคะว่าหนี้สาธารณะของญี่ปุ่นนั้นจะสูงไปถึง สองร้อยสามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีนี้ อย่างข้อมูลปีที่แล้วนะคะก็เจอว่าบริษัทญี่ปุ่นเองต้องล้มละลาย เนื่องจากวิกฤตแรงงานโดยตรงมากถึง สามร้อยสี่สิบสอง แห่ง ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเลยนะคะ ตามข้อมูลอ้างอิงจากเทโกกุ ดาต้าแบงค์ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ นอกจากปัจจัยเรื่องสังคมผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเกิดน้อยแล้วนะคะ ถ้ามองไปที่ญี่ปุ่นตอนนี้ เรื่องของโครงสร้างค่ะ ปรากฏว่าญี่ปุ่นนั้นยังคงขาดแคลนแรงงานต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะแรงงานทักษะฝีมือ ทั้งงานภาคบริการ อย่างเช่น ช่างทาสี ก่อสร้าง ภาคอุตสาหกรรม การผลิตอาหารต่างๆค่ะ ซึ่งญี่ปุ่นเองประกาศนะคะ ขอวางเป้า เปิดรับแรงงานต่างชาติกว่า แปดแสน คน ให้เข้ามาทำงานภายในประเทศภายใน ห้า ปีข้างหน้านี้ค่ะ ขณะที่มองไปที่แรงงานในประเทศของญี่ปุ่นเอง ตอนนี้ปรากฏว่าคนรุ่นใหม่ก็หันไปรับงานฟรีแลนซ์กันมากขึ้นนะคะ เนื่องจากเจอกับปัญหางานหนัก แต่ว่าผลตอบแทนต่ำ แรงกดดันสูง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆนะคะ ที่เขามีแนวคิดว่าไม่อยากทำงานหนักเหมือนกับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วและยังไม่รวมถึงการที่ตอนนี้ญี่ปุ่นเองก็เป็นหนึ่งในประเทศนะคะ ที่หันมาใช้เทคโนโลยีทดแทนคนได้ในหลายตำแหน่งงานด้วยค่ะ ปัญหาขาดแคลนแรงงานหรือว่าหาคนทำงานไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ นึกภาพตามถ้าหากคนมีงานทำ มีเงิน มีรายได้ก็จ่ายภาษีกับประเทศ เวลาที่คนตกงานไม่มีเงิน ประเทศเองก็ขาดรายได้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่นับรวมถึงภาระที่ญี่ปุ่นเองต้องเจอกับสังคมผู้สูงวัย มีแต่คนแก่ค่ะ ก็ต้องเอาเงินตรงนี้มาดูแลสวัสดิการของผู้สูงอายุด้วยนะคะ ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในวิกฤต หนึ่งในความท้าทายที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังเผชิญอยู่ค่ะ และเราเองก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ